That you have to put yourself in a place
คุณเองจำเป็นจะต้องเอาตัวเองไปอยู่ใน ที่
where you can hear the truth so that you can have a healthy faith or healthy soul.
ที่คุณสามารถจะได้ยินความจริงอยู่เสมอเพื่อจิตใจของคุณจะมีความแข็งแรงมีสุขภาพที่ดีได้ตลอด
Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, I hope you're ready to study the Word of God again.
หวังว่าเช้านี้คุณพร้อมที่จะศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันอีกครั้งแล้วนะครับ
You know, the Word of God is so good, so powerful, so transforming.
ถ้อยคำของพระเจ้าดีมากๆถ้อยคำของพระเจ้ามีพลังและสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้
You know, studying the Bible
การศึกษาพระคัมภีร์
is the best life education we can ever receive.
คือการให้การศึกษาที่ดีที่สุดกับชีวิตของเรา
The Bible is God's manual for our life.
พระคัมภีร์เป็นคู่มือการดำเนินชีวิตของเรา
It only, it not only helps us to understand eternity with God
ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเข้าใจถึงชีวิตนิรันดร์ที่เราจะมีร่วมกับพระเจ้า
and how to experience eternal life with God,
แล้วเราจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตนิรันดร์กับพระเจ้าได้อย่างไรเท่านั้น
but also to live effectively as God designed for us here in this world.
แต่ยังสามารถช่วยให้เราดำเนินชีวิตอย่างที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้บนโลกใบนี้อย่างประสบความสำเร็จด้วย
You know, when we buy, uh, furniture that we have to assemble by ourselves,
เวลาที่เราซื้อเฟอร์นิเจอร์ซึ่งเราจะต้องมาประกอบเอง
and, uh, you bring it home, and, uh, you know, the sellers usually say, it's easy, right?
พอนำกลับมาบ้านเนี่ยก่อนที่เราจะนำกลับบ้านผู้คนที่เขาขายเฟอร์นิเจอร์เขาก็จะบอกว่าอ๋อประกอบง่ายๆเอง
Well, it's supposed to be easy,
คือมันก็ควรจะง่ายเนาะ
but you know what we do? We just don't look at the manual,
แต่ส่วนมากเวลาที่เรานำมาประกอบเนี่ยเราไม่ค่อยได้ดูคู่มืออ่าควบคู่ไป
right?
ด้วย
And what do we do? We just try to figure out by ourselves.
เราก็เลยแกะออกมาปุ๊บพยายามที่จะนั่งคิดด้วยตัวเองว่าเออมันจะต้องต่อยังไงเอาชิ้นไหนประกอบกับอะไรยัง ไง
You get frustrated, tired,
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันหงุดหงิดละมันรู้สึกเหนื่อยละ
you know, confused,
รู้สึกงงละ
you know. And, you know, that's a picture of our life many times.
ตรงนั้นมันก็เปรียบเสมือนเป็นชีวิตของเราในหลายๆ ครั้ง
You know, we try to figure out life by ourselves.
เราพยายามที่จะคิดหาวิธีการแก้ปัญหาชีวิตด้วยตัวเราเอง
And but when God has given us the manual for our life,
ทั้งๆที่พระเจ้าก็ได้ให้คู่มือการดำเนินชีวิตกับเรา แล้ว
you know, which is the Word of God.
ซึ่งเป็นถ้อยคำของพระองค์
And so we are learning in this series
ในเรื่องนี้เราก็ได้เรียนรู้
about what God teaches us how to have a healthy soul.
เกี่ยวกับสิ่งที่พระเจ้าได้สอนเราเพื่อเราจะสามารถมีสุขภาพจิตใจที่แข็งแรง ได้
We're learning that developing a healthy soul is one of the one of the wisest things we can do in life.
และเราเองก็กำลังเรียนรู้ร่วมกันว่าการพัฒนาจิตใจของเราให้มีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาเป็นสิ่งที่ฉลาดเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรามากๆ
Which produces great fruits in our lives.
เพราะมันก็จะทำให้เกิดผลอย่างมากมายมหาศาลขึ้นในชีวิตของ เรา
And so, you know, the question that we need to ask
คำถามที่เราควรจะถาม
is, how is my soul doing now?
คือตอนนี้เนี่ยจิตใจของฉันเป็นยังไงบ้าง
If your soul is in the wrong condition now,
ถ้าจิตใจของคุณตอนนี้อยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยดี
do everything you can
คุณควรที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่ทำได้
to develop a healthy soul,
เพื่อที่จะพัฒนาสุขภาพจิตใจให้แข็งแรงขึ้น
because it affects everything in life.
เพราะอย่าลืมว่าจิตใจของคุณเป็นยังไงมันก็จะส่งผลกระทบกับเรื่องอื่นๆในชีวิตไปด้วย
So we have covered many important points so far.
เราก็ได้พูดถึงเรื่องที่มีความสำคัญมากๆกันไปในระดับหนึ่งละ
And today I want to start talking about the root of a healthy soul.
วันนี้ผมอยากจะเริ่มพูดเกี่ยวกับรากที่จะทำให้จิตใจแข็งแรง ขึ้น
The root of a healthy soul.
เป็นรากแห่งจิตใจที่แข็งแรง
You know, we need to be grounded and rooted in these things that we are about to study.
เราจำเป็นที่จะต้องหยั่งรากลึกและให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราจะศึกษาร่วมกันต่อไป นี้
So that we can have healthy souls.
เพื่อจะทำให้จิตใจของเรานั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่เสมอ
The first root that we want to talk about
รากแรกเลยที่เราอยากจะพูดถึงในวันนี้
is what I call biblical identity.
ผมเรียกว่าเป็นตัวตนจากในพระคัมภีร์
Biblical identity.
เป็นตัวตนของเราจากแนวทางของพระ คัมภีร์
Did you know that this is one of the most important roots for a healthy soul?
คุณรู้ไหมว่าตรงนี้เป็นรากที่มีความสำคัญมากๆสำหรับสุขภาพจิตใจที่แข็งแรง
When your soul is filled with the revelation and the truth of your identity according to the Bible,
เมื่อจิตใจของคุณเต็มล้นไปด้วยความจริงและการเปิดเผยสำแดงเกี่ยวกับเรื่องตัวตนของคุณตามแนวทางพระคัมภีร์ที่พระคัมภีร์กำหนดเอา ไว้
you will begin the process of developing a very healthy soul.
คุณก็กำลังเริ่มเข้าสู่กระบวนการของการพัฒนาจิตใจของคุณให้มีความแข็งแรงขึ้น
If your soul don't understand who you are biblically,
ถ้าจิตใจของคุณไม่เข้าใจว่าตัวตนใหม่ของคุณตามแนวทางของพระคัมภีร์นั้นเป็นยังไง
you will never have a healthy soul.
คุณก็ไม่มีทางจะมีสุขภาพจิตที่แข็งแรงได้เลย
You know, you can experience a little bit of happiness here and there b- based on the uh, uh, experiences of life.
คุณก็สามารถจะเห็นความสุขเกิดขึ้นตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างเป็นไปตามประสบการณ์ในชีวิต
But you will not have a stable, healthy soul.
แต่คุณจะไม่สามารถมีสุขภาพจิตที่มั่นคงที่หนักแน่นที่แข็งแรงได้
But when you develop the understanding of your biblical identity,
ถ้าคุณเองได้พัฒนาความเข้าใจเกี่ยวกับตัวตนใหม่ของคุณในพระเยซู
I,
คริสต์
I mean, your st- your soul will be healthy, you know, in the long run.
จิตใจของคุณก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงได้ตลอดไป
And this is what the Bible teaches us.
และนี่ก็คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้สอนเรา
So go with me to um, Colossians three, one to three.
เปิดไปดูด้วยกันกับผมนะครับ ในโคโลสีบทที่สาม ข้อหนึ่งถึงข้อสาม
And we'll probably stay in this verse for a while,
เราก็อยากที่จะแช่อยู่ในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ด้วยกันสักพักหนึ่ง
because there's so much you can learn, so much you can draw out from these verses here.
เพราะมีความหมายดีๆที่เราสามารถเรียนรู้และสามารถที่จะทำความเข้าใจได้
We cannot talk about you know, other areas of our Christian life until we are really grounded in these truths here.
เรายังไม่สามารถพูดถึงชีวิตคริสเตียนในด้านอื่นๆได้เลยถ้าเรายังไม่เข้าใจหรือว่าปักหลักอยู่ในความจริงตรงนี้
So Colossians three, one to three says,
ในโคโลสีบทที่สามข้อหนึ่งถึงข้อสามได้บอกว่า
If then you're raised with Christ, seek those things which are above where Christ is, sitting at the right hand of God.
แล้วถ้าพวกท่านได้เป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์แล้วจงแสวงหาสิ่งเหล่านั้นซึ่งอยู่เบื้องบนในที่ซึ่งพระคริสต์ประทับอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า
Set your mind on things above, not on things on the earth.
จงตั้งความคิดของพวกท่านไว้กับสิ่งทั้งหลายที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่กับสิ่งทั้งหลายซึ่งอยู่บนแผ่นดินโลก
For you died, and your life is hidden with Christ in God.
เพราะพวกท่านได้ตายแล้วและชีวิตของพวกท่านถูกซ่อนไว้กับพระคริสต์ใน พระเจ้า
You know, there's some powerful revelations in these verses here.
ในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความจริงที่มีพลังมากๆ
I mean, the revelation that Paul received from the Holy Spirit about our identity in Christ
การเปิดเผยสำแดงที่เปาโลได้รับเกี่ยวกับตัวตนของเราในพระเยซูคริสต์
is the very heart of the gospel message.
ก็ถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญสำหรับข่าวประเสริฐ
See, the good news is the good news because,
ข่าวดีเป็นข่าวดีก็เพราะ ว่า
you know, all things become new through Jesus Christ.
ทุกสิ่งในชีวิตของเรากลายเป็นสิ่งใหม่ขึ้นมาโดยพระเยซูคริสต์ในพระเยซู คริสต์
You know, and the Christian life is a discovery of how new we are in Christ.
แล้วชีวิตคริสเตียนต่อมานั้นก็หมายถึงมันเป็นเรื่องของการที่เราต้องค้นคว้าว่าตัวเราตอนนี้เป็นใครในพระเยซู คริสต์
You know, no wonder it's called the good news.
จึงไม่ต้องสงสัยว่าทำไมถูกเรียกว่าข่าวดี
The good news of who we are in Christ first,
ข่าวดีเกี่ยวกับว่าตอนนี้เราเป็นใครในพระคริสต์แล้ว
right? And so notice what the Holy Spirit is communicating in these verses.
ให้เราลองมาดูสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้สื่อสารกับเราผ่านทางข้อพระคัมภีร์ นี้
It says, if then you are raised with Christ.
แล้วถ้าพวกท่านได้เป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์แล้ว
See, something happened in the spiritual realm when Jesus was raised from the dead.
มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในโลกทางฝ่ายวิญญาณเมื่อพระเยซูได้ฟื้นขึ้นจากความตาย
It was for our benefit.
ทั้งหมดนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพื่อผลประโยชน์ของเรา
When Christ was raised, it also affected us.
เมื่อพระคริสต์ได้เป็นขึ้นจากความตายก็มีผลกระทบกับชีวิตของเราด้วย
It says we're raised with
ในข้อนี้บอกว่าท่านได้เป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์แล้ว
Christ. So something powerful happened when Christ was resurrected.
มันก็มีสิ่งที่มีพลังเกิดขึ้นเมื่อพระเยซูคริสต์ได้ฟื้นคืนพระชน
You know, again, it's not just Jesus rising from the dead,
คือมันไม่ใช่เรื่องของแค่พระเยซูที่ฟื้นขึ้นจากความตายเท่านั้น
but his resurrection released the power for us to be raised with him.
แต่การฟื้นคืนพระชนของพระองค์นั้นน่ะเป็นพลังที่จะช่วยให้เราสามารถจะฟื้นขึ้นมาหรือได้เป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระองค์ด้วย
Now, the word raised,
คำว่าเป็นขึ้นมา
you know, it, it means to go above something,
นั้นหมายความว่าได้ถูกยกขึ้นมาสูงอยู่เหนืออะไรบาง
right?
อย่าง
Right, to go above something.
ถูกยกขึ้นมาอยู่สูงเหนืออะไรบางอย่าง
Why does the Holy Spirit use this language?
ทำไมพระวิญญาณบริสุทธิ์ถึงตั้งใจอยากจะใช้คำคำนี้
Because before Christ came and finished the work of redemption for us,
เพราะก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาและก็มาทำการไถ่เราอย่างเสร็จสมบูรณ์นี้
we were under the wrong things.
ก่อนหน้านี้ชีวิตของเราเคยตกอยู่ภายใต้สิ่งที่ไม่ดี
We were under sin,
เราตกอยู่ภายใต้ความบาป
under the dominion of darkness.
ตกอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของความ มืด
The Bible says we were under the curse.
พระคัมภีร์บอกว่าเราตกอยู่ภายใต้การโดนสาปแช่ง
We were under.
เราตกอยู่ภายใต้สิ่งเหล่า นั้น
And no amount of our religion could take us above those things.
และไม่ว่าเราพยายามที่จะทำตามหลักของศาสนามากขนาดไหนมันก็ไม่สามารถช่วยเราให้หลุดพ้นจากจุดนั้นได้
None of our good works could raise us up from that place.
การทำความดีใดๆของเราก็ไม่สามารถที่จะช่วยเรานั้นน่ะให้หลุดออกมาหรือว่าได้รับการยกชูขึ้นมาเหนือสิ่งเหล่านั้นได้
Literally, those things were crushing us down.
โดยความเป็นจริงแล้วสิ่งเหล่านั้นมันพยายามที่จะกดชีวิตของเราให้ตกต่ำย่ำแย่ลง
But here's the good news.
แต่นี่แหละที่เราเรียกว่าข่าวดี
When Christ was raised,
เมื่อพระคริสต์นั้นได้เป็นขึ้นมา
we were raised with him.
เราเองก็เป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระองค์
And now
แล้วตอน นี้
we are above the things that we were under in Adam.
เราจึงอยู่เหนือสิ่งต่างๆที่เราเคยตกอยู่ภายใต้เมื่อเราอยู่ในอดัม
Why does the Holy Spirit reveal this to us?
ทำไมพระวิญญาณบริสุทธิ์จะต้องมาเปิดเผยเรื่องนี้กับเรา
So that our soul can be transformed by this truth.
เพื่อที่จิตใจของเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงไปด้วยความจริงนี้
Because when truth gets rooted in our soul,
เพราะเมื่อความจริงได้ออกรากลึกลงในจิตใจของเรา
our soul becomes healthy.
จิตใจของเราก็จะแข็งแรง ขึ้น
When our soul becomes healthy, there's good fruits in our lives.
และเมื่อจิตใจของเราแข็งแรงขึ้นเราก็จะเห็นผลที่ดีเกิดขึ้นในชีวิต ด้วย
You know, I want this statement to be really loud in, in your life.
ผมอยากจะให้ประโยคแห่งความจริงนี้เนี่ยมันดังก้องกังวานอยู่ในความคิดจิตใจของคุณ
Healthy soul
จิตใจที่แข็งแรง
equals fruitful life
เท่ากับชีวิตที่เกิดผล มาก
or good fruits,
หรือการเห็นผลที่ดี
right? And that, that's where we go back to again and again.
ตรงนี้เป็นส่วนที่เราจะต้องย้อนกลับมาอยู่เป็นประจำ
If I don't like what I'm seeing, the fruits I'm seeing in my life today,
เอาละถ้าวันนี้เนี่ยฉันไม่ค่อยชอบใจกับผลที่ฉันเห็นเกิดขึ้นในชีวิตสักเท่าไหร่
then I need to do something with the truth in my soul.
ฉันก็จำเป็นจะต้องทำอะไรบางอย่างกับความจริงที่อยู่ในจิตใจของฉัน
And this is something that I talked to our church members in the beginning of this year.
และอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมแบ่งปันกับสมาชิกในคริสตจักรตั้งแต่ตอนต้นปี
That you have to put yourself in a place
ว่าคุณเองจำเป็นจะต้องเอาตัวเองไปอยู่ใน ที่
where you can hear the truth so that you can have a healthy faith or healthy soul.
ที่คุณสามารถจะได้ยินความจริงอยู่เสมอเพื่อจิตใจของคุณจะมีความแข็งแรงมีสุขภาพที่ดีได้ตลอด
And I'm telling you,
และผมเองก็อยากจะบอกกับคุณ
I, I love you enough to tell you this.
ว่า ผมเนี่ยรักคุณมากจนกล้าที่จะบอกกับคุณว่า
Some of you, God brought you into the place where you can grow.
บางคนเนี่ยพระเจ้านำคุณมาอยู่ในที่ที่คุณสามารถจะเติบโตได้
But they pulled themselves out of it.
แต่ในที่สุดด้วยเหตุผลบางอย่างคุณก็ดึงตัวเองออกไปจากจุดนั้น
It's like you plant something in a good ground,
มันก็เหมือนกับคุณปลูกอะไรบางอย่างลงไปในที่ที่ดี
but few days later you pluck it out.
แล้วหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันคุณก็ถอนมันขึ้นมา
You know, don't do that.
อย่าทำแบบนั้นเลย
You know, put yourself in a place
ก็คือเอาตัวเองไปอยู่ในที่
where you can receive the truth.
ที่คุณเองสามารถจะได้รับความจริงอย่างสม่ำเสมอ
Sometimes it makes you uncomfortable.
บางครั้งแน่นอนอยู่แล้วว่าความจริงจากถ้อยคำมันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ
It challenges you.
มันเหมือนเป็นการท้าทายสิ่งที่คุณเป็นหรือว่าความเชื่อของคุณ
But ultimately, your soul becomes healthy.
แต่ในท้ายที่สุดถ้าคุณยอมจำนนและเชื่อตามความเป็นจริง คุณก็จะเห็นว่าคุณมีสุขภาพจิตใจที่แข็งแรงขึ้น
And now, this truth about being raised with Christ
แล้วตอนนี้ความจริงเกี่ยวกับการที่เราได้เป็นขึ้นมาหรือได้รับการยกชูขึ้นด้วยกันกับพระ คริสต์
can become your daily experience.
ก็จะเป็นประสบการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณทุกๆวัน
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we do thank you for who we are in your Son, Jesus Christ.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับผู้ที่เราเป็นแล้วในพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์
Thank you for redeeming us from all that we were bound by.
และขอบคุณพระองค์สำหรับที่พระองค์ได้ไถ่เราจากทุกสิ่งทุกอย่างที่ผูกมัดเราไว้
Help us walk in these truths today.
ขอให้พระองค์ช่วยเราดำเนินชีวิตในความจริงนี้ในวันนี้ด้วย
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. Well, have a great day, everyone. God bless you.
ขอให้มีความสุขมากๆในวันนี้นะครับ และขอพระเจ้าอวยพร